สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่ น่าสนใจในรอบวันนะครับ โอเคมาเริ่มกันนะครับมีประเด็นอะไรมาพูดถึงกันบ้างเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของทีมชาติอังกฤษนะฮะ แล้วก็มันเชื่อมโยงไปที่สโมสร Manchester United รวมทั้งซิตี้ด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยสกายปอร์ตครับมีการรายงานกันออกมาครับว่าเกเรต เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษเนี่ยเตรียมเรียกนักเตะชุดที่ดีที่สุดมาใช้งานในศึกเนชั่นลีกนะฮะเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะครับในโปรแกรมทีมชาตินะ ซึ่งมันก็หมายความว่านักเตะชุดใหญ่ชุดแรกของทางแมนยูบางคนเนี่ย จะมีการกลับมาแข่งขันแบบต่อเนื่องแล้วก็หนักคูณเข้าไปอีกนะครับ อย่างเช่นกรณีของแฮร์รี่แม็กไกวร์ ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับถ้าเกิดไม่มีเรื่องที่ส่งผลต่อคดีหรือว่าโดนกักตัวอะไรยังไงก็น่าจะมีการเรียกตัวเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ รวมทั้งเป็นที่แน่นอนก็คือมาคาร์ แรชฟอร์ดนะครับก็ จะได้มีการลงสนามแบบต่อเนื่องซึ่งมันก็แปลว่าจะได้พักน้อยลงไปอีกนะครับ แถมยังมีอารอนวันบิซาก้านะครับก็อยู่ในข่ายเช่นเดียวกันแล้วก็ บางทีเมสันกรีนวูดเนี่ยก็อยู่ในข่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวหลักของแมนยูบางราย อาจจะมีการทำงานหนักมากกว่านี้นะครับในช่วงเดือนหน้า นะฮะนี่คือรายงานจากสกายปอร์ตนะครับในเรื่องของโปรแกรมทีมชาติที่จะเพิ่มกันเข้ามานะครับ ก็ รอติดตามบางทีอาจจะไม่ใช่นักเตะเหล่านี้ก็ได้บางทีเซาเกตอาจจะ ไปคุยกับสโมสรแมนยูแล้วก็แมนยูอาจจะ ขอเก็บบางคนไว้ก็ได้นะครับบางคนก็ยอมปล่อยบางคนก็อาจจะเก็บไว้เพราะว่า มันมีผลกระทบเกี่ยวกับสภาพร่างกายแน่นอนพักได้น้อยแบบนี้นะครับก็ติดตามมาดูนะฮะ ส่วนอีกทั้ง เดอะซันนะครับมีการเล่นข่าวกอสซิปกันออกมานะครับ เขาบอกว่า มันมีนักเตะนะครับนักเตะทีมชาติอังกฤษแล้วก็สองผู้เล่นจากเชฟฟิลด์เนี่ย ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เลยครับหลังจากที่ไปพักร้อนที่ประเทศกรีซนะฮะ ซึ่งอ่ะโอเคนักเตะเชฟฟิลด์ยังไม่มี เอ่อเรื่องของรายชื่อออกมาแต่ว่า นักเตะแมนยูมีคนหนึ่งก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เพิ่งจะกลับมาที่มีคดีกันนั่นแหละที่ประเทศกรีซนั่นแหละซึ่งรอดูกันว่า ตรวจออกมาแล้วแม็กไกวร์จะมีผลอย่างไร นะครับนี้เป็นข่าว gossip กันออกมานะว่า ตอนนี้มีนักเตะ ของทีมชาติอังกฤษแล้วก็ผู้เล่นของเชฟฟิลด์สองคนนะครับ มีในเรื่องของการตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับก็ติดตามมาดูว่าจะโดนกักตัวอะไรยังไงไหมนะครับ และเรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของริโอเฟอร์นันด์นะครับอดีตปราการหลังระดับตำนานของสโมสรแมนยูเรานะฮะ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นครับว่า เดวิด เดคยาเนี่ยผู้รักษาประตูของทีมเนี่ยจะสามารถกลับมาโชว์ผลงานอันยอดเยี่ยมให้กับสโมสรได้อีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับ เดคยาเนี่ยมีศักยภาพในการกลับมายังจุดที่เคยยืนอยู่อีกครั้งเขาแสดงให้เห็นว่า ในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย คือเขาทำได้ดีมากแค่ไหนนะครับตอนนี้เขาได้พักแล้วนะครับราวๆ สองถึงสาม สัปดาห์ แล้วก็เขาจะกลับมาโฟกัสเกี่ยวกับผลงานอีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับหรือว่ากลับมายืนในจุดที่เคยยืนอย่างแน่นอนนะครับ โอเคประมาณนี้ ส่วนเรื่องราวของเดวิดบรูคกันหน่อยนะครับ รายงานล่าสุดนะฮะตอนนี้นะครับทางบอร์นมัธก็ได้มีการเคาะราคา อย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะครับเกี่ยวกับแนวรุกรายนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United อย่างหนักนะครับว่าน่าจะเป็นตัวเลือกสำรองด้วยถ้าเกิดพลาดจาดอนซานโชนะครับซึ่งราคาที่ชัดเจนเนี่ยบอกว่า อยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับไม่น่าจะเกิน สี่สิบห้า ล้านปอนด์ด้วยนะครับเป็นราคาอยู่ในระดับที่กลางๆแล้วกันถ้าเทียบกับตลาดซื้อขายทุกวันนี้นะครับแต่ช่วงโควิดเข้ามาเล่นงานเนี่ยบางทีอาจจะต่อรองลงมาอยู่สักประมาณ สามสิบ ต้นๆก็ได้นะครับรอดูกันถ้าเกิดแมนยูสนใจจริงนะครับแถมทั้งกุนซือคนใหม่ของทางบอร์นมัธเนี่ยก็ได้ออกมายอมรับครับว่าจากที่ต้นสังกัดเนี่ยต้องตกชั้นไปสู่เวทีแชมเปี้ยนชิพเนี่ย นักเตะทุกคนเนี่ยล้วนที่จะมีราคากันทั้งนั้นนะครับมันก็เลยหมายความว่ามันมีโอกาสที่เดวิดบรูคเนี่ยย้ายทีมนะครับแต่ว่าราคามันต้องได้ด้วยนะครับราคาเนี่ยมันต้องเป็นราคาที่ทำกำไรให้กับบอร์นมัธนะครับก็ติดตามมาดูว่าแมนยูจะสนใจไหม ราคาถือว่าไม่แพงจนเกินไปนะครับมีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วตำแหน่งก็เป็นตำแหน่งที่แมนยูต้องการด้วยนะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆคือผมเคยพูดถึงไปแล้วประวัติก่อนหน้านั้นนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับในรายของเดวิดบรูคนะฮะก็ถือว่าซื้อเข้ามาเป็นตัวเลือกได้นะครับแต่ว่าจะเป็นในเชิงการอัปเกรดไหมต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของอนาคตนะครับถ้าเกิดได้จริงๆนะฮะ ส่วนข่าวก็สิบต่อมาครับเดอะมิลเลอร์เนี่ยได้มีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่า Manchester United เนี่ย พร้อมที่จะมีการเลิกภารกิจล่าตัวเจดอนซานโชแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะถ้าหากว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายมันยังไม่ลงตัวกับอีกหลายฝ่ายอย่างเช่นเรื่องของโบนัสเรื่องของค่าเหนื่อยเรื่องของค่าตัวต่างๆเนี่ยมันไม่ลงตัว ทางแมนยูก็พร้อมที่จะถอยแล้วนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คือแมนยูก็ยังไม่อยากเสียเงินก้อนโตอยู่ดีนั่นแหละนะครับ แมนยูที่อาจจะเลิกล่าตัวเนี่ยเพราะว่าแมนยูไม่อยากจ่ายเงินก้อนโตครับ หมายถึงว่าแมนยูเนี่ยอยากจ่ายเงินในก้อนเงินที่มันเหมาะสมที่สุดนะครับถ้าจ่ายก้อนโตจริงๆก็ขอเป็นการแบ่งจ่ายอะไรทำนองนั้นอย่างที่เราได้ยินข่าวกันออกมานั่นแหละ แต่ทีนี้นะครับดอร์ทมุนด์เขาไม่เห็นแบบนั้นใช่ไหมครับดอร์ทมุนด์เขาต้องการเงินก้อนเดียวไปเลยในระดับราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์ประมาณนั้นซึ่งแมนยูให้ไม่ได้ ถ้าเกิดเจรจากันไม่ลงตัวแบบนี้นักเตะก็ เจรจาไม่ลงตัวในเรื่องค่าเหนื่อยแบบนี้ก็ยอมถอยดีกว่านะครับแล้วทีนี้แมนยูก็จะได้ไปหาเป้าหมายอื่นๆแทนนะครับซึ่งเรื่องนี้ข่าวก็สิบออกมานะครับผมมองว่า ผมก็เห็นด้วยในเรื่องนี้นะคือในดีลของเจดอนซานโชไม่ได้แบบว่าให้เลิกล่านะแต่ว่า หมายถึงว่าทำให้มันชัดเจนสักทีนะครับโดยเร็วที่สุดเพราะว่ามันเสียเวลามานานพอสมควรมันเป็นบิ๊กดีลก็จริงแต่ว่าควรที่จะทำให้เร็วกว่านี้แล้วก็ซีซั่นใหม่กำลังจะเปิดขึ้นแล้วนะครับ pre-season ก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องรีบเคลียร์เพราะว่าการได้คำตอบช้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีผลกระทบเกี่ยวกับการเตรียมทีมด้วยนะครับ เรื่องของค่าเหนื่อยที่มันไม่ลงตัวเนี่ย มิลเลอร์บอกว่าจริงๆอ่ะแมนยูให้ได้ประมาณแสนสองแสนประมาณนั้นนะครับแต่ว่าซานโชเนี่ยต้องการประมาณ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งแมนยูมองว่ามันจะทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของทางสโมสรอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยถือว่าคนที่ได้ค่าเหนื่อยสูงเนี่ยมันมีไม่กี่คนแล้ว จากเมื่อก่อนที่แบบมีแบบเยอะเต็มไปหมดนะครับมันก็เลยทำให้เรื่องของค่าเหนื่อยมันมีปัญหาอีกครั้งนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวจากบทวิเคราะห์ของ เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์โดยมาคัสแบงค์นะครับ มาคัสแบงค์เนี่ยได้มีการแนะนำนะครับนักเตะของสโมสรนิสนะฮะรายหนึ่งวัยยี่สิบสี่ปีเป็น ตัวแบ็คนะครับหรือว่า แบ็คขวาแบ็คซ้ายนะครับนะแนวรับนะฮะซึ่งนักเตะรายนี้ชื่อว่ายูซุฟอัลทาวนะครับ ยูซุฟอัลทาวเนี่ยนะครับคือเป็นนักเตะตัวริมเส้นโดยเฉพาะเลยนะครับเล่นได้ทั้งแบ็คขวา กลางขวาแล้วก็ริมเส้นตัวสูงหรือว่าปีกขวาได้ด้วยนะครับแล้วก็ ทางมาคัสแบงค์มองว่าตอนนี้แมนยูมีปัญหาเกี่ยวกับแบ็คทั้งสองข้างเหมือนกันเพราะว่านักเตะรายนี้เล่นได้ทั้งแบ็คซ้ายแล้วก็แบ็คขวานะ นะครับมีความเร็วนะครับแล้วก็ถือว่าเล่นได้ทั้งสองเท้าด้วยนะครับ ที่ผ่านมาทางแมนยูเนี่ยมีปัญหาแบ็กซ้ายโดยเฉพาะลุคชอได้รับบาดเจ็บนะครับเบรนดอนวิลเลียมก็ ยังไม่ดีพอที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงแทนที่ลุคชอได้นะครับแบ็กขวาวันบิซาก้ายามที่มีอาการบาดเจ็บหรือว่าเหนื่อยอยากพักก็หาตัวแทนมาแทนที่ไม่ได้เพราะฉะนั้น ตำแหน่งนี้อาจจะมองถึงการเซ็นสัญญาเข้ามาเพิ่มเติมหรือเปล่าแล้วก็อัลทาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจเหมือนกันในมุมมองเขานะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือในมุมมองของผมนะ แมนยูไม่ได้มีข่าวกับนักเตะคนนี้เลยนะครับแมนยูจะ ไปซื้อได้อย่างไรนะครับแต่ว่าตามข้อมูลเนี่ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันถ้าจะเพิ่มเติมในตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะแต่ว่ารอดูกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าแนวรุกเรายังไม่ได้เลยอ่ะเราจะไปมองถึงตำแหน่งอื่นๆมันก็คงที่จะยากนะครับ ส่วนประเด็นต่อไปนะครับ มาจากการวิเคราะห์ของไทโรสมาเชลนะฮะ ไทโรนมาเชลเนี่ยนะฮะเขาก็ได้วิเคราะห์ออกมานะครับอ่ะเป็นนักข่าวของ เอ็ม เอ็น นะครับเป็นนักข่าวอาวุโสเลยนะครับ นักข่าวคนนี้เขาบอกว่าแมนยูเนี่ย นอกจากจะมองถึงในเรื่องของการบำรุงหรือว่าปรับปรุง แนวรุกกองหน้าหรือกองกลางแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับ ตำแหน่งที่ต้องปรับปรุงด้วยเนี่ยก็คือฟูลแบ็กทั้งสองข้างนะครับก็คือตัวแทนของวันบิซาก้า แล้วก็ตัวแทนของทางลุคชอให้มันดีกว่านี้นะครับคือทั้งคู่เนี่ยทำผลงานได้ดีอยู่แล้วนะครับในระดับหนึ่งแหละสามารถเป็นตัวจริงได้แบบยาวอยู่แล้วแต่ว่า เรื่องของขุมกำลังที่จะมาเข้ามาหมุนเวียนเนี่ยมันยังมีช่องว่างที่ต้องปรับปรุงอยู่นะครับก็อย่างที่ผมว่ากันไปอ่ะ เบรนดอนวิลเลียมต้องหาประสบการณ์ให้เยอะกว่านี้นะครับ ยังไม่สามารถลากยาวเป็นตัวแทนลุคชอได้ในยามบาดเจ็บนะฮะ ดาโลก็มีข่าวย้ายทีมฟอสเบนซ่าก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาผลงานก็ยังไม่คงที่ก็ต้องให้เวลากันหน่อยนะครับ โอเคนะฮะนี่คือเรื่องราวของ Manchester United ที่ดึงมาสรุปกันนะครับ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ